สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ผมอยากจะพูดถึงน้องคนนี้นะครับ ก็เสื้ออาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเสื้อด้อมนะครับไม่ใช่เสื้อวันเกิดที่น้องออกแบบเองนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงคิวของน้องนะครับก็ วันนี้จะมาพูดถึงน้องแพมแพมสาริสาวรสุนทรสมาชิกรุ่นที่สามของวง BNK48 นะครับก็ต้องบอกว่า น้องแพมแพมเนี่ย ผมประทับใจ มากๆอยู่แล้วนะครับกับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับตัวน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่แบบ ต้องบอกว่าโคตรตรงสเปคเลยนะครับหน้าใสๆแก้มยุยยุย ตัวเล็กๆขาเรียวๆอะไรประมาณเนี้ยจะชอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของนิสัยของน้องก็เป็นเด็กที่ดีมากมีทัศนคติมองโลกด้วยเหตุผลไม่ได้มองโลกด้วยการ ในแง่ร้ายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วกีฬาที่น้องเล่นนี่ก็โอ้โหพอทราบนี่ก็ Amazing ว้าวโอ้โหแอบแซบเป็น จี จี เลยนะครับก็คือน้อง เล่นฟุตบอลน่ะโอ้โห ผู้หญิงน่ารักขนาดนี้เล่นฟุตบอลนี่แบบ ชอบมากนะครับก็ ประทับใจน้องเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วง ไม่นานมานี้ก็รู้สึกประทับใจน้องมากขึ้นไปอีกในมุมมองของการที่น้องเป็นเด็กที่ ค่อนข้างใส่ใจคนอื่นใส่ใจคนรอบข้างอยู่เสมอนะครับก็ ผมว่าเอาเรื่องที่มันแมสแมสที่ทุกคนน่าจะรับทราบกันดีในช่วงไม่กี่วันก่อนงานจับมือ mini handshake เนี่ย ถ้าใครได้ดูไลฟ์น้องก็จะรู้ว่าน้องเนี่ยนั่งพยายามนั่งจำชื่อแฟนคลับที่เข้ามา พูดคุยกับน้องให้ได้ทุกคนนะครับเพื่อที่เวลา เจอหน้ากันในงานจับมือเนี่ยน้องจะได้เรียกชื่อถูกนะครับสาเหตุว่าทำไมน้องถึงต้องขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุณลองคิดดูนะครับถ้าคุณเข้าไปจับมือน้อง member คนหนึ่งแล้วอยู่ๆ member คนหนึ่ง เรียกชื่อเราขึ้นมาโดยที่ เราไม่เคยแนะนำตัวอะไรมาก่อนเลยเนี่ย แบบไม่ได้พูดจากันแต่เราไม่ได้เคยแนะนำตัวมาก่อนเลย แล้วน้องจำได้เรียกชื่อเราได้เนี่ยมัน จะสุดยอดขนาดไหนนะครับผมก็เคยเจออะไรแบบนี้มาแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นสิ่งที่น้องแพมแพมคิดได้ ดีมากๆนะครับก็น่าชื่นชมนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่มันเกี่ยวกับ ในแชทของน้องเนี่ยแหละครับผมรู้สึกว่า อันนี้ประสบการณ์โดยตรงของผมเองเลยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้แหละ ก็คือ อ่ะผมก็ อ่ะทุกคนน่าจะรู้ผมทำเพจทำช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับ มีชื่อเสียงหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ผมก็ทำของผมมา หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เขียนถึง member ทั้งรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองทั้งรุ่นที่สามแล้วก็ ซี จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ ในไลฟ์ของน้องแพมแพมผมก็เข้าไปพิมพ์ถึงน้อง นะครับ ถามคำถามอะไรน้องสักอย่างนี่แหละ น้องก็ณเวลานั้นนะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว เราเราพิมพ์เข้าไปเนี่ย น้องอ่านก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าไม่อ่านก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน แต่ว่าผมก็ลองพิมพ์ไปถามดูนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ณจังหวะนั้นเนี่ยน้องแพมแพม กำลังเลยไป topic ต่อไปแล้วนะครับ จะพูด topic เรื่องที่น้องเตรียมมาต่อไปแล้ว แล้วก็พอเห็นผมพิมพ์เข้าไปน้องก็เหมือนแบบหยุด topic ที่จะพูดตอนนั้น แล้วก็ มาอ่าน คำถามของผมเนี่ยผมรู้สึกแบบ โอ้มันมันว้าวมากๆนะครับ รู้สึกรู้สึกดีเลยแบบ โอ้น้องใส่ใจคอมเมนต์ของ คนที่เข้าไปแชทหาน้องจริงๆนะครับ เราจะเห็นเลยว่า มันไม่ใช่แค่ของผมคนเดียว ใครพิมพ์เข้าไปหาแพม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 จะพยายามอ่านให้ได้ทุกข้อความจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น เด็กที่ ทำอย่างเงี้ยประทับใจนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของไลฟ์นี้ก็ต้องบอกว่า เราจะเห็นแหละว่าน้องแพมแพมเนี่ยจะมาไลฟ์แบบค่อนข้างสม่ำเสมออ่ะอย่างน้อยจะต้องมีอาทิตย์ละครั้งนะครับ บางทีอาจจะมีกลางสัปดาห์แถมมาด้วยถ้าเกิดน้องว่าง นะครับ มันก็ทำให้เออเรากับน้อง ได้สื่อ ความรู้สึกถึงกันตลอดนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ผมว่ามันดีมากจริงๆนะครับ กับน้องแพมแพมนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เรื่องนี้อยากเล่ามากๆเลยคือ คือประทับใจจริงๆ มันเกิดจากไลฟ์ของน้องแพมแพมที่น้องเล่าให้ฟังเมื่อไม่กี่ไลฟ์ก่อนหน้านี้ก็คือไลฟ์ที่หลังจากงาน Two Shot นะครับ ผมก็ เข้าไปฟังตามปกติแหละ แล้วน้องก็เล่าเรื่องที่ว่า ในในเลน Two Shot เนี่ย น้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยน้องน้องน้องก็ประมาณอยู่แล้วว่าบัตรของน้องมันถูกขายออกไปกี่ใบนะครับ แล้วน้องก็รู้สึกว่า เออ แถวมันก็คนคงไม่เยอะหรอก นะครับ เพราะว่ารู้จำนวนแล้วว่าบัตรในรอบของน้องมันขายออกไปกี่ใบนะครับ แต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็มีพวก ยอดเพิ่มขึ้นมาหรืออะไรมาก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำให้คนมันจำนวนเยอะขึ้นนะครับ จากบัตรโจ๊กเกอร์จากอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ทำให้ บางทีเวลาถ่ายรูปคู่กับแฟนคลับเนี่ยก็เริ่มคิดไม่ออกแล้วว่าจะถ่ายท่าอะไรนะครับ ถ่ายท่านู่นท่านี่อะไรก็ถ่ายไปหมดแล้วนะครับ ก็ ยังไงดีล่ะคิดไม่ออกนะครับแฟนคลับเองที่เข้ามาก็คิดไม่ออกตัวน้องเองก็คิดไม่ออกนะครับน้องก็เลยบอกว่าก็เลยไปถามพี่กาดพี่แล้วน้องก็ชื่นชมเลยว่าพี่กาดในในในเลนน้องพี่รปภเลนน้องอะ ใจดีมากแล้วก็แนะนำแนะนำท่าต่างๆให้แพมแพมนะครับซึ่งแพมแพมฟังมาก็ไม่ได้ปล่อยเฉยนะครับไม่ได้วางเฉยก็เอา สิ่งที่พี่รปภพี่กาดท่านนั้นเนี่ยแนะนำมาใช้ถ่ายรูปคู่กับแฟนคลับนะครับผมก็ถามว่า เฮ้ยถ้าเราเป็นรปภคนนั้นเป็นกาดคนนั้นน่ะจะรู้สึกดีขนาดไหนต้องผมเชื่อเลยว่าแบบโคตรรู้สึกดีเลยอ่ะเออน้องมันรับฟังเราน้องมันไม่ได้มองว่าเราเป็นแค่รปภเป็นแค่อะไรแต่ว่ารับฟังใน ในการแนะนำแล้วก็เอาไปใช้ด้วยเนี่ยผมว่าโอ้น่าประทับใจมากนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก่อนเหมือนกับว่าพอรอบหมดรอบของน้องแล้วเนี่ย น้องก็ไม่ได้แบบเดินไปเลยนะครับก็ขอบคุณ พี่รปภพี่กาท่านนั้นด้วยที่แนะนำท่าให้น้องนะครับ ก็น้องก็มาเล่าสู่กันฟังผมก็รู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละคือสิ่งที่ดีงามของ คนที่จะเข้ามาเป็นไอดอลนะครับผมรู้สึกว่ามัน เรื่องของการใส่ใจเนี่ยมันเป็น คุณสมบัติที่ค่อนข้างสำคัญมากๆที่ คนที่จะเข้ามาเป็นไอดอลควรมีมากกว่าเรื่องของการร้องเต้น ร้องเต้นเก่งอะไร อีกนะครับมัน เรื่องของพื้นฐานจิตใจมันน่าจะเป็นเรื่องของสำคัญนะครับแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยเด็กอย่างแพมแพมเนี่ย ทำได้ดีและเริ่มต้นได้ดีและส่วนเรื่องร้องเรื่องเต้นอะไรเนี่ย มาฝึกกันได้นะครับเรามีครูที่เก่งมากๆอยู่แล้วถ้าน้อง เอ่อเปิด รับฟังครูขยันฝึกซ้อมยังไงก็เก่งขึ้นได้ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าน้องก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ พร้อมแล้วล่ะก็เตรียมเดบิวต์แล้วนะครับก็มั่นใจว่าเด็กคนนี้จะ เติบโตเป็นไอดอลที่ดีได้ที่สมบูรณ์แบบได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับผมก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอนะครับก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเช่นกันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับน้องแพมแพมนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ